ผมขออนุญาตเปิดพินัยกรรมเลยนะครับ ข้าพเจ้า นางสาวประเจียดขจีสุนทรพันธ์ขอมอบบ้านสุนทรพันธ์อันเป็นมรดกตกทอดจากบรรพบุรุษให้แก่ลูกสาวทั้งสามได้แก่นางสาวประเทืองทิพย์นางสาวหยิบฤทัย และ นางสาววลัยพรสุนทรพันธ์ให้เป็นเจ้าของร่วมกันขอมอบ PJ อพาร์ตเมนต์ที่ข้าพเจ้าเป็นผู้ก่อตั้งให้ลูกสาวทั้งสามช่วยกันบริหารกิจการสืบไปเพราะนี่เป็นแหล่งรายได้แหล่งเดียวของลูกๆส่วนเงินสดและทรัพย์สินมีค่าอื่นๆขอให้เป็นของกองกลางแบ่งกันใช้เพราะแม่รู้ว่าลูกๆจะไม่ได้ออกเรือนต้องอยู่ด้วยกันไปอีกนานสุดท้ายนี้อย่าลืมว่าคำสาปของผู้หญิงตระกูลเรา มันมีอยู่จริง
คุณอาทองหยดคะขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ จริงๆเรื่องนี้เราก็ทราบอยู่แล้วล่ะค่ะเพราะคุณแม่ท่านเคยสั่งเสียพวกเราไว้นานแล้ว
พี่ทิพย์ พร ถึงแม้ว่าตอนนี้แม่จะไม่อยู่กับพวกเราแล้ว แต่พวกเราต้องอยู่อย่างสุขสบายค่ะ ไม่ต้องห่วงนะคะ ไทยจะดูแลทุกคนเอง
จ้า
น่ารัก แต่เอาจริงๆนะคะทำไมคุณแม่จะต้องลงท้ายด้วยคำสาปอะไรแบบนั้นด้วยอ่ะ มันจะขังเราไว้เลยอ่ะ นี่พูดเลยนะใครจะเชื่อก็เชื่อแต่วันเนี้ยไม่เชื่อนะ
พรจะไม่เชื่อได้ยังไงเรื่องอาถรรพ์มันเป็นเรื่องจริงพี่เคยเจอกับตัวเองมาแล้วแล้วพี่ก็ไม่อยากให้น้องทั้งสองต้องมาเจอเรื่องราวแบบพี่จะต้องให้เรื่องมันเกิดกับตัวเองก่อนหรือยังไงถึงจะยอมเชื่อครับ
ก็นี่ไม่เชื่อจริงๆจะไปเชื่ออะไรมันไม่ได้เกิดขึ้นเลย
คุณไทยคุณทิพย์คุณพร อุ้ยไม่ถูกดิคุณทิพย์คุณพรคุณไทยเอ้าก็ยังไม่ถูกอีกคุณทิพย์คุณไทยคุณพร
ถูกแล้ว
ตอนนี้อพาร์ตเมนต์เกิดเรื่องแล้วค่ะไปดูหน่อยเถอะค่ะ
ขอเข้าหน่อยนะคะขอเข้าหน่อยค่ะ
กันไว้กันไว้กันไว้
ขอพบหน่อยครับคุณทิพย์ครับ
เจ้านายไม่อนุญาตให้พวกคุณพบหรอกนะกลับไปเถอะ
อย่านะ
กันไว้กันแถวอย่าให้เข้า
กลับไปเดี๋ยวนี้นะหรือจะให้ฉันต้องเอาน้ำร้อนมาสาดไล่
ทางนี้ครับขอพบหน่อยครับ
หยุด หยุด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 เข้ามาเจ็บตัวแน่
พอรู้ว่าวันนี้พวกฉันสามคนจะกลายเป็นเจ้าของที่นี่ ก็เสนอหน้ากันมาชนะฉันบอกกี่ครั้งกี่หนแล้วว่าไม่ขายยังจะตามตื้อกันอยู่ได้
ผมให้สูงกว่าราคาประเมินเท่าตัวเลยนะครับอพาร์ตเมนต์คุณทิพย์เนี่ยมีอยู่3ไร่คุณทิพย์จะได้ 2,400 ล้านบาทเลยนะครับ
ผมให้ 2,500 ล้านบาทเลยครับ
ฉันให้ 3,000 ล้านค่ะ
มาเหนือเมฆ
พี่ทิพย์เราเอาไปไหมคะเราจะอยู่สบายตลอดชาติเลยนะคะพี่ทิพย์
3,400 ครับ 4,200 ครับ
4,600 เลยค่ะเงียบ
ฉันขอพูดเป็นครั้งสุดท้าย ว่าเราสามคนพี่น้องจะไม่ขาย PJ Apartment และบ้านสุนทรพันธ์เด็ดขาด ไม่ว่าพวกคุณจะให้เงินพวกเราเป็นแสนล้าน พวกฉันก็ไม่ขาย
ขายเถอะค่ะคุณตัดสินใจใหม่ได้เถอะค่ะคุณ
จะกลับไม่กลับ ถ้าไม่กลับ ฉันจะแจ้งความข้อหาบุกรุก
ไปไปไป
ก็ได้แต่แอบแอบหวังใจไว้เธอโสดหวังใจไว้เธอโสด ต้องมีสัก